สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ วันนี้ปก็จะพามารีวิวนะครับกับเจ้าตัว All New Camry นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรื่องของไฟหน้ากระจังหน้านะครับ ดีไซน์ฝากระโปรงหน้านะครับล้อแม็กนะครับไฟท้าย และอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะที่มีการดีไซน์ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับปรุงให้ดูมีความทันสมัยนะครับ และมีการพัฒนาเทคโนโลยีนะฮะที่เพิ่มมากขึ้นไวต่อการตอบสนองเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ แล้ววันนี้ครับปักพามาดูกับรุ่นนี้ครับ สองจุดห้า Hybrid Smart นะครับผม ก่อนที่จะไปดูสเปคกันนะครับ และรายละเอียดนะฮะปักอยากให้ดูนี้ก่อนครับ กุญแจรถนะครับ กุญแจเหมือนเดิมครับ เป็นแบบ keyless นะฮะ ก็จะมีเรื่องของล็อกปลดล็อกประตูครับ เปิดฝาท้ายกับกดแตรหารถนะฮะสองปุ่มนี้กดค้างไว้สองวินะครับ ปุ่มนี้ก็กดได้เลยนะครับ และมีนี่ครับตัวสลักนะครับ ปลดล็อกไส้กุญแจนะครับ เอาไปไขที่ประตูเวลารถแบตเตอรี่หมด หรือว่าต้องการเลื่อนเป็นเกียร์ว่างให้รถถอยได้นะครับผมอ่ะนี่ก็คือกุญแจนะฮะเป็นแบบ keyless หรือว่า smart key นั่นเองนะครับ โอเคครับ มาดูสเปคกันเลยดีกว่านะฮะดีไซน์นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์เดียวกันทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่น Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับ คือเรื่องของกระจังหน้านะครับ ดีไซน์แบบ Hammerhead นะฮะ ก็คือเป็นดีไซน์ไฟหน้านะครับ แบบใหม่นะครับ ซึ่ง Daytime Running Light เนี่ยมีความเป็นกิมมิคใหม่เลยนะฮะของ Toyota และไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์นะครับผม ซึ่งจะบอกเลยครับว่าให้ความรู้สึกสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดนะครับ ดีไซน์กระจังหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้อย่างดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็การออกแบบมาเรื่องของกฎ Aerodynamic นะฮะช่วยให้รถเนี่ยลดเสียงการรบกวนนะครับ ของลมเวลาปะทะรถเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผมโอ้โหดีไซน์สวยมากเลยนะครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นวัสดุนะครับที่เป็นดำด้านนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นดำด้านนะครับนี่นะฮะโลโก้ Toyota นะครับ ตรงกระจกด้านหน้านะครับ ก็จะมีระบบ Toyota Safety Sense แล้วนะที่เป็นแบบ Safety Sense แบบ สามจุดศูนย์ นะครับ มีการพัฒนาเรื่องของระบบเตือนที่มีระยะไกลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งเตือนลดความเร็วขณะเข้าโค้งนะฮะ หรือว่าเตือนจับสัญญาณเรดาร์ของรถคันหน้าที่ปาดเข้ามาเปลี่ยนเลนนะครับ ก็จะมีความไว หรือว่าระบบเตือนก่อนการชนนะฮะ Pre-Crash Safety ที่มีการเตือนนะครับให้เบรกเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม บอกเลยว่าให้มาแบบ คุ้มมากๆเลยนะฮะซึ่งคันนี้ในราคาเนี่ยผมจะบอกว่าราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าจองก่อนวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะฮะราคาลดให้อีก สองหมื่น ครับส่วนสีนี้ที่ป๊อกให้มาดูนะครับสีนี้ก็คือสี precious metal นะคือเป็นสีใหม่นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดสี่สีครับรุ่นใหม่นี้นะฮะมีขาวมุกนะครับ precious นะครับสีเทาเข้มนี้นะครับแล้วก็สีเทาอ่อน cement gray นะฮะสีนั้นก็เพิ่ม หนึ่งหมื่น เหมือนกันครับเหมือนกับสีขาวมุกแล้วก็สี precious นะครับและอีกสีนึงครับคือสีดำนั่นเองนะฮะสีดำเนี่ย Attitude Black ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ ตัว Hybrid Smart คันนี้นะครับก็จะให้ล้อแม็กขนาดขอบ สิบเจ็ด มาแล้วนะครับซึ่งจะต่างกับรุ่นพรีเมียมนะครับที่ให้ขนาด สิบแปด มานะครับผมเป็นแบบ Alloy Two Tone นะครับนี่ให้ สิบเจ็ด มานะครับ ตัวนี้ก็มีสัญลักษณ์ Hybrid นะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ของเจ้า Camry Hybrid นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันทั้งสามรุ่นเลยนะฮะทั้งรุ่น Smart เริ่มต้นนะครับจนถึงรุ่น Premium Luxury เลยนะครับรุ่นท็อปนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ รหัสเครื่องเหมือนเดิมนะฮะแต่มีการปรับจูนนะครับให้มีแรงบิดและแรงม้าที่มากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับ แบตเตอรี่นะครับไฮบริดนะฮะที่มีการเปลี่ยนจากนิกเกิลนะครับเป็นลิเธียมนะครับผมส่วนตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของน้ำหนักที่มันเบาขึ้นนะครับแล้วก็ ทนต่อความร้อนช่วยยืดอายุการใช้งานและเพิ่มกำลังแรงไฟขึ้นด้วยนะฮะให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่มากยิ่งขึ้นนะครับโดยแรงม้าของเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณสิบหกตัวนะครับจากเดิมเนี่ยสองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าเลยทีเดียวนะฮะแรงมากๆเลยนะครับตอบสนองต่อคันเร่งดีมากอัตราเร่งดีมากเลยนะแรงบิดสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับและ มีอัตราสิ้นเปลืองที่เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะตัวนี้เคลมมาอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับผม และชุดเกียร์นะฮะตัวนี้เป็นชุดเกียร์เดิมครับก็คือแบบ อี ซี วี ที นะครับ เป็น อี ซี วี ที เหมือนเดิมนะนะครับขับลื่นขับสนุกเหมือนเดิมครับเหมือนมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็นี่ครับ มีแผงชนวนกันความร้อนด้วยด้านบนนะครับ เสานะครับโช้คตัวนี้ก็มีเหมือนเดิมนะครับไม่เปลี่ยนนะฮะ ช่วงล่างมีการปรับจูนให้มีความนุ่มนะครับแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังคง นั่งแล้วรู้สึกสบายนะครับ เอกลักษณ์ของ Camry ยังเหมือนเดิมนะคือนั่งแล้วสบายขับทางไกลแล้วไม่เมื่อยนะครับไม่เหนื่อยนะครับผม โอ้นี่ก็เครื่องยนต์นะฮะของเจ้า Camry ตัวใหม่นี้นะครับก็มีการวางตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็มีช่องว่างนะครับให้ระบาย อากาศระบายความร้อนเนี่ยได้ ดีนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ได้ ดีนะครับผม นี่นะฮะ การรับประกันนะครับในส่วนของตัวรถนะฮะก็ยังรับประกัน จากเดิมเนี่ยสามปีแสนกิโลปักจะบอกว่า Camry รุ่นนี้นะครับ ถ้าเรานะครับเข้าสู่นะครับทุกๆหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนะฮะ ก็คือระยะไม่เกินหกเดือนนะครับ ตลอดเลยนะครับ การขยายการันตีนะครับ จะเพิ่มจากสามปีแสนกิโลเป็นแปดปี สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกเลยนะฮะ ที่ให้การการันตีเยอะขนาดนี้นะครับของ Toyota Camry เป็นรุ่นแรกนะ ถ้าเข้าศูนย์นะครับ ฟังดีนะฮะถ้าเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับ ครบนะครับ ทุกๆหกเดือนเนี่ยครบตามระยะที่ Toyota กำหนดนะครับ จะขยาย warranty ให้นะครับ ในระบบ ที ซี เอฟ อาร์ ที่ลงในแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับ T-Connect เนี่ยอย่างที่ป้าเคยเรียนไปว่ามันเป็นระบบ จี พี เอส นะฮะที่เอาไว้ติดตามรถดูรถได้นะครับ สถานรถต่างๆ สามารถเช็คจากระบบ T-Connect ได้ และประกัน พี เอช วาย ดี ที่ใช้น้อย หรือว่าขับถูกต้องตามกฎจราจรเนี่ยก็จะลดเบี้ยนะครับ อย่างต่ำๆเนี่ยก็มี สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้าสู่นะฮะครบตามระยะ หก เดือนหรือ หมื่น กิโลไม่เกิน หก เดือนนะ ตลอดเลยนะครับ warranty เราจะขยายนะครับ จาก สาม ปีแสนกิโลเป็น แปด ปี สองแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ ขยายการันตีให้ขนาดนี้นะครับ และฟรีค่าแรงเช็คระยะยังเป็น หก ครั้งนะครับ ถึง ห้าหมื่น กิโลเช่นเดิมครับผม โอเคครับ ไปไปดูอย่างอื่นกันต่อครับแหมจะบอกว่าแผงฉนวนกันความร้อนเนี่ยบักชอบมากเลยนะนะครับ มีมาให้ตั้งแต่รุ่นก่อนอันนี้แล้วนะครับ ก็ยังคงรักษาไว้อยู่นะฮะช่วยไม่ให้สีฝาโปรงเนี่ยซีดเร็วนะครับ ที่เกิดจากความร้อนระเหยจากเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างของ Camry ต้องบอกเลยว่า โอ้โห มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะ รถนี่มีความยาวขึ้นจากรุ่นก่อนอันนี้ สามสิบห้ามิลลิเมตรหรือว่าสามเซนครึ่งนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะ ระบบพร้อมระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ นะครับ และกุญแจนะครับ ประตูแบบ Smart Key นะครับผม ดีไซน์คิ้วโครเมียมต่างๆนะครับ โอ้โห มีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนี้แล้วนะครับ สี Precious นี่สวยจริงๆนะฮะ กับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ น้ำมันที่รองรับนะครับ ก็คือแก๊สโซฮอล์ ยี่สิบ เกรดต่ำสุดนะครับ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนจะเติม โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้ครับ เพื่อสมรรถนะการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ หรือเติมเบนซินก็ได้เช่นกันครับผม โดยฝาน้ำมันอยู่ด้านซ้ายเนาะนะครับ นี่ครับเป็นของยางรอบรอบนี้ก็เป็นทูลันซ่านะครับ ไฟท้าย Light Guiding นะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับนี่แล้วก็มี ตัวฟินด้วยนะฮะเอาไว้จัดเรียงลมเรื่องของ Aerodynamic นั่นเองนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ซึ่งกล้องเนี่ยก็จะบอกว่ามีความชัดมากยิ่งขึ้น นะครับ ชัดมากขึ้นจริงนะ เดี๋ยวปักจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ พร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ไฮบริดใหม่นะครับ เอช อี วี นะฮะ มาดู ที่เก็บของด้านหลังกันนะครับ ที่เปิดก็อยู่ด้านขวานี้นะครับ จะมี ให้กดอยู่ตรงนี้นะฮะปึ๊บนะครับ กดปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านในเนี่ยห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะฮะ ก็กว้างพอๆกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับ เนี่ยด้านนี้ก็จะมีชุดเติมยางอัตโนมัติแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผ้ายางเข้ารูปนะครับที่ให้มากับตัวรถนะครับผม ซึ่งตัวนี้บักต้องบอกเลยว่าไม่มียางอะไหล่ให้แล้วนะครับหรือว่าชุดถอดล้อนะไม่มีให้แล้วนะนะครับด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ เป็นแบตสตาร์ทนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับเดี๋ยวบักเปิดให้ดูนะครับตัวนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีการขยายการรับ warranty ด้วยนะครับเป็นหนึ่งปี ห้าหมื่น กิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นแบตสตาร์ทนะ อายุการใช้งานเขาค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ ห้องโดยสาร เก็บของด้านหลังค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับ แล้วด้านบนตรงนี้นะครับจะมีฉนวนกันความร้อนนะครับแล้วก็พลาสติกหุ้มคานนะครับตัวนี้ให้ ดูมีความเรียบร้อยนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับผม สวยมากๆเลยครับสีนี้นะครับ ด้านข้างขวานี้มีความพิเศษนะครับคือจะมีระบบ C ก็คือว่า ระบบช่วยนะครับในการ ออกจากประตูนะครับด้านขวาเฉพาะด้านขวานะให้ถ้ามีรถขึ้นมาอย่างเงี้ยเปิดประตูแล้วไม่ได้มองนะครับหรือเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่ารถยนต์เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับร้องเตือนนะครับผมเฉพาะประตูด้านขวานี้นะครับทั้งสองบานเลย นะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวไปดูภายในรถกันต่อนะครับ ก็เปิดมาดูภายในกันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ยลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแต่ลักษณะของดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะมีเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมกันไปบ้างนะมาดูด้านข้างก่อนนะฮะ ด้านข้างนะครับในส่วนของตัวดีไซน์นะครับตัวจับที่นี่นะครับเป็นแบบสีบรอนซ์นะครับผมตัวนี้ก็เป็น hard นะครับที่เป็น soft นะครับผม กระจกขึ้นลงไฟฟ้าทุกบานเลยนะครับกระจกพับอัตโนมัตินะครับเมื่อล็อกประตูนะครับได้หมดเลยนะฮะตัวนี้เป็น soft นะครับ สีเทาดำนะครับพร้อมกับด้ายสีขาวนะครับผมตัวนี้ก็เป็น hard นะครับนี้ที่วางขวดได้หนึ่งตำแหน่งนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในดำนะครับภายในดำซึ่งความพิเศษเนี่ยจะไปอยู่ในรุ่น Premium Luxury ที่เป็นภายใน two-tone เลือกได้นะครับเฉพาะสีขาวมุกกับสี Precious นะครับแต่ตัวนี้นะครับตัว Smart เนี่ยนะฮะ จะเป็นภายในดำเท่านั้นกับรุ่นพรีเมียมนะครับผมซึ่งเบาะนะครับนี่ฮะเป็นเบาะแบบเจาะรูระบายอากาศได้ด้วยนะครับ การดีไซน์ของเบาะเนี่ยก็โอบรับหลังนะครับเบาะแบบเบาะวิวนะครับช่วยรับคอนะฮะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ทำให้การบาดเจ็บบริเวณต้นคอเนี่ยลดน้อยลงนะครับ เดี๋ยวไปนั่งดูภายในกันหน่อยดีกว่านะฮะ นี่ครับ เข้ามาเลยครับ พวงมาลัยสามก้านดีไซน์ใหม่นะครับปุ่มต่างๆของตัวชุด control นี้นะครับก็มีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะแล้วก็เป็น two-tone ด้วยนะครับตัวนี้เป็นสีเทาเนาะตัวนี้ก็เป็นตัด เป็น black ดำเงานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยเนี่ยนะครับจะด้านซ้ายคุม control นะครับตัว จอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับ กับด้านขวานี้นะก็เป็นควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้นะครับผม นี่จอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่เป็นดีไซน์ใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูทางด้านขวานี้ก่อนดีกว่านะฮะ คอนโซลเนี่ยดีไซน์ของตัวกล่องแอร์เนี่ยนะครับก็ช่องแอร์เนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวตัวนี้สวิตช์ม่านหลังนะครับ แล้วตัวนี้ปรับ ไฟความสว่างของหน้าปัดได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะปรับได้หลายระดับเลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ ที อาร์ ซี นะครับ วี เอส ซี นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเปิดปิดระบบนะครับระบบ Auto High Beam นะฮะแล้วก็ตัวนี้ตั้งสูงต่ำของตัวไฟหน้ารถนะครับถ้าเบอร์ศูนย์แบบนี้ก็คือไฟหน้าจะสูงที่สุดเลยถ้าห้าคือต่ำที่สุดหรือว่าใกล้ที่สุดนะครับ ตัวนี้ครับสวิตช์เปิดปิดนะฮะ ระบบตัวฝานะครับน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายนะครับตัวนี้ก็ตัวกดเปิดปิดฝาโปร่งหลังนะครับผมและตัวนี้เปิด ฝาโปร่งด้านหน้านะครับ โอเคนะฮะจะบอกว่าช่องแอร์เนี่ยนะครับมีความเนี่ยมีกิมมิคด้วยนะตัวนี้เป็นสีบรอนซ์ใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยดอกเป็นแบ็คดำเงานะครับตัดกับขอบตรงนี้ด้วยนะครับ พวงมาลัยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า สามก้านเนี่ยนะฮะตัวนี้เป็นหนังเนอะเดินด้ายสีดำเนี่ยให้ความรู้สึกนิ่มนะครับแล้วก็ตัววงอขอบเนี่ยของพวงมาลัยเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับสุภาพสตรีก็จับได้ถนัดมือแน่นอนนะครับ อ่า ตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วอย่างที่ปักแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ หน้าจอเนี่ยรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีระบบ จี พี เอส ด้วยนำทางนะครับผมอ่าตัวนี้เลยนะฮะ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับโดยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะ ดูนะครับตำแหน่งต่างๆของเราได้นะครับ แล้วก็ลิงก์กับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ที่ใช้ Google Map หรือว่า Map นะครับได้ด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรับสายโทรศัพท์ในรถได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะ พามาดูกล้องมองหลังนะครับ นี่ฮะ กล้องมองหลังของเจ้าตัว Camry นะครับตัวใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็มีความชัดมากยิ่งขึ้นนะครับทำงานคู่กับระบบเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะตั้งค่านะครับจะมีเสียงรบกวนหน่อยเนาะตั้งค่านี้ได้ครับนี่เส้นต่างๆตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่ปรับมุมมองได้นะครับมุมแคบมุมกว้างนะครับ และสามารถที่จะหมุนตามรัศมีวงล้อได้ด้วยนี่นะฮะ เจ๋งมากๆนะครับ โอเคนะครับ ชัดขึ้นกว่ารุ่นเก่านะครับบักบอกเลยนะฮะว่าชัดขึ้น จริงๆนะครับ ดีไซน์คอนโซลด้านบนเนี่ยบักต้องบอกเลยครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับกระจังหน้าดีไซน์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า แม่ แผงแดชบอร์ดสวยจริงๆครับ อารมณ์แบบรถยุโรปเลยนะฮะตัวนี้เป็นแบบในแบ็คดำเงานะครับช่องแอร์นะครับตัวนี้แล้วก็มีคิ้วตัดที่เป็นตัวสีบรอนซ์นี้นะครับคอนโซลนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะ ที่เป็นช่องช่องเอ่อควบคุมแอร์เนี่ยนะครับปุ่มเนี่ยมีความเป็นยุโรปแล้วก็มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับจอแสดงดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็คุม เอ ซี นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับ ตัวนี้นะสองปุ่มนี้ต้องติดตลอดนะ กรองอากาศนะครับจากภายนอกนะแล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับช่วยให้อากาศเย็นเนี่ยทำงานนะครับผม สองสองปุ่มนี้ต้องติดตลอดนะครับ ตัวนี้เนี่ยแยกนะครับถ้าเรากดปุ่มเนี่ยจะเป็นการแยกนะครับ แอร์ซ้ายขวานะครับ ท่านี้อันนี้นี่คือให้มันเท่ากันทั้งสองทั้งสองฝั่งนะครับนี่ถ้าถ้ากดอย่างนี้เท่ากันถ้าปรับอย่างนี้ไหมฮะ ตัวเลขจะ เปลี่ยนเห็นไหมครับ แต่เรากดปิดปุ๊บเนี่ยสามารถจะแยกปรับซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้ อันนี้อะไรฝ้าหน้าฝ้าหลังนะครับปิดแอร์แล้วก็ตัวนี้การใช้แอร์แบบ ให้เซ็นเซอร์ทำงานอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งไว้ที่ยี่สิบเนี่ยนะครับถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึงนะฮะความแรงลมจะปรับให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ โอเคปลั๊กปิดก่อน ปิดโดยการ นี่ครับลด ลดแบบนี้นะครับ และตรงนี้ครับนี่นะฮะอ๋อลืมเลยนะตัวนี้ไฟไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ และ push start อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ที่ปรับพวงมาลัยนะครับอยู่ด้านซ้ายตัวนี้นะครับปรับสูงต่ำนะครับถ้าเลื่อนลงแบบนี้นะครับก็คือนี่ครับปลดตรงนี้แล้วก็โยกขึ้นโยกลงดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยล็อกล็อกก็คือโดยการงัดเข้าไป นะครับแบบนี้ ปึ๊บนะฮะแค่นี้เองครับแน่นแล้ว นะฮะ มาดูที่ปัดน้ำฝนกันนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะตั้งนะครับหน่วงได้นะฮะ และไฟหน้านะครับก็เป็นแบบ auto เช่นกันนะครับ นี่ auto ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับสามารถตั้ง auto ได้หรือว่าจะเปิดให้มันสั่งการให้มันเปิดก็ได้แล้วตัวนี้ครับไฟตัดหมอกหลังนะครับไฟตัดหมอกด้านหลังนะ ก็คือเอาไว้ใช้ต่อเมื่อ รถนะครับหมอกลงจัดนะครับผมโอเค นี่ฮะก็พวงมาลัยนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวบักจะทำรีวิวแยกส่วนของตัวหน้าหน้าปัดตัวนี้กับหน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้วให้นะครับ จุดชาร์จนะครับใน Camry นะครับก็จะมีทั้งหมด Type C เนี่ยห้าตำแหน่งเลยนะฮะโอ้โหให้เยอะมากๆครับด้านหน้าเนี่ยมีสามตำแหน่งครับ พร้อมกับ Wireless Charger นะครับที่เพิ่มกำลังชาร์จมาเป็นสิบห้าวัตต์นะครับด้านหลัง Type C อีกสองตำแหน่งนะครับตรงช่องแอร์ด้านหลังนะครับแล้วตรงนี้ครับนี่ตัวนี้นะตัวนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเลื่อนเกียร์ว่างนะครับที่ปลั๊กบอกไปตอนต้นนะครับที่ว่าเอาไส้กุญแจนะมาเสียบนะครับแล้วก็ดึงคอเกียร์นะครับ มาที่เกียร์ N นะครับผมเพื่อนะครับปลดเป็นเกียร์ว่างนะครับ โอ้วัสดุของตัวเกียร์นะครับตัวนี้ก็เป็นหนังเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เป็นโทนดำนะครับ อ่า ตัวที่วางของตัวนี้ก็มีความกว้างยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้วางแก้วสองใบก็วางแก้วเยติได้สบายเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัดกับสีบรอนซ์นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ปุ่มนะครับ control นะครับที่เป็นโหมดการขับขี่แบบ Eco Normal Sport เนี่ยก็มีให้เหมือนเดิมนะครับกับ อี วี Brake Hold แล้วก็เป็นไฟฟ้านี่ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับในตำแหน่งนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ที่พักแขนตัวนี้นะครับก็เป็นแบบ soft นะครับนิ่มนะฮะเดินด้ายสีเทาดำนะครับเปิดออกมาก็ช่องเก็บของก็ใหญ่เหมือนเดิมนะครับพร้อมกับจุกเสียบกลมนี้นะครับ นี่สามารถชาร์จแบตได้เพิ่มอีกนะครับโอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะฮะ ด้านบนนะครับ กระจกมอง กระจกแต่งหน้าอ่ากระจกแต่งหน้านะครับ มีไฟส่องสว่างให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่มีทั้งสองฝั่งเลย กระจกมองหลังนี่ก็เป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติให้แล้วด้วยนะครับผม วันนี้แล้วก็ตัวที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไฟส่องตอนคืนนะฮะสามารถตั้งออโต้ได้นะครับ เมื่อประตูเปิดนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า แหมให้มา จัดเต็มเลยนะฮะในรุ่น Smart นี้แล้วนะครับ และ Airbag เนี่ยบอกเลยว่ามีให้รอบคันเลยนะครับ Airbag นี่รอบคันเลยเนี่ยที่เสา A นี่ก็มีนะฮะ ด้านหลังตรง เสา C ก็มีนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า สวยมากๆนะครับ ออปชันเนี่ยจัดเต็มจริงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ก่อนจะไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็มาดูด้านข้างกันนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น soft นะครับ แบบนิ่มนะฮะตัวนี้ก็เป็นแบบ hard แบบแข็งนะครับ ตัวนี้ก็กระจกขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ พร้อมลำโพงนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น soft นะครับผม ที่จับเนี่ยก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ และตัวนี้ครับมีม่าน บังแดดด้านข้างนะครับ ให้เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะ และมีม่านไฟฟ้าด้านหลังให้นี่ด้วยนะฮะ เวลาถอยหลังก็จะลด ปิดลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปนั่งด้านในกันนะครับ นี่มันก็รองพลาสติกเอาไว้นะครับ กันเปื้อนนะ นะครับผม เข้ามานั่งด้านในนะครับ ก็ มีแอร์ด้านหลังนะครับ นี่นะพร้อมกับสามารถเปิดหรือปิดได้นะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็จะมีจุดชาร์จ Type C ให้อีกสองตำแหน่งนะครับผม นี่เลยนะฮะและมีที่พักแขนนะครับ พร้อมกับที่วางแก้วให้อีกสองตำแหน่งนะครับ นี่นะฮะ และด้านหลังตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดนะครับ เพื่อที่จะเอื้อมมือไปหยิบของด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้นะฮะซึ่งแบตเตอรี่ไฮบริดลิเธียมเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ใต้เบาะนี้นะครับผม ยังด้านหลังนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะนั่งรู้สึกนี่ครับ เหลือๆเลยนะครับ เนี่ยดูสิ นั่งเหลือเป็นคืบเลยเมื่อกี้มันก็นั่งระดับเบาะหน้าก็ปกตินะครับ ต้องบอกว่าแคมรี่เป็นรถที่ ห้องโดยสารกว้างและนั่งสบายจริงๆนะฮะ เนี่ยมันก็มีไฟนะครับส่อง ตอนคืนให้อีกนะครับ นี้เลย โอ้โห กว้างมากๆนะฮะ ดีไซน์ก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าตัวก่อนหน้านี้ มากๆเลยนะครับในราคาเท่าเดิมนะครับ เยี่ยมจริงนะฮะ ซึ่งความปลอดภัยนะครับ นอกจากระบบ Toyota Safety Sense ที่ให้มาแล้วนะครับ ก็ยังมีระบบอื่นอย่างเช่น เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับส่วนระบบ บี เอ ก็จะเบรก อี บี อี บี ดี นะครับ ช่วยระบบเข้าโค้ง วี เอส ซี ป้องกันรถหมุนฟรี ที อาร์ ซี ก็ให้มานะฮะ ระบบช่วยลงทางลาดชัน เอช เอ ซี ก็ให้มาด้วยนะครับ นอกจากนี้พวกมีพวก Blind Spot Monitor นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะ ระบบ C ที่เป็นเพิ่มมา ระบบที่ช่วยลงรถนะครับ ฝั่งขวานะครับ เนี่ย เวลาเราเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ย บางทีมอเตอร์ไซค์อะไรที่ขับขึ้นมาแบบนี้นะฮะ มันเราก็จะมันก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนให้ครับ เนี่ยเปิดปุ๊บถ้ามีรถมาก็จะเตือนให้นะครับ อันนี้ไม่มีเนาะ <laughs> นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีพวก แอร์แบ็กนะครับ รอบคันเลยนะครับผม แล้วก็ เบาะวิวนะครับ ระบบโครงสร้างน้ำไฟ จี โอ เอ นะครับ แล้วก็ ช่วงล่างนะครับ เป็นแบบ ที เอ็น จี เอ ที่มีการปรับจูนใหม่บอกเลยว่า แหม่ขับสบายขับสนุกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไป ดูข้างนอกกันอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว New Camry นะครับ ต้องบอกเลยว่าการออกแบบเนี่ยทั้งไฟหน้าและไฟท้ายที่เป็นแบบ Hammerhead นะครับ โอ้กิมมิกนี้ต้องบอกเลยว่าอนาคตเนี่ย Toyota จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้หมดเลยนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ โอ้และเทคโนโลยีนะครับ ที เอส เอส หรือว่า Toyota Safety Sense ที่ มีความไวและความกว้างนะครับ ในการตรวจจับเนี่ยที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไวยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามีมาให้แต่รุ่นเริ่มต้น Smart เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ และการออกแบบนะเรื่องของหลัก Aerodynamic นะครับ ช่วยลดเสียงรบกวนต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าดียิ่งขึ้นมากๆเลยนะฮะ ไฟท้ายก็สวยมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ที่มาใหม่เลย พร้อมกับสีใหม่นะครับ ทั้งสี Precious Metal สีนี้นะครับ หรือว่าสี Cement Grey ที่เป็นสีเทาอ่อนนะครับ แต่วันนี้จะรีวิวสีเทาอ่อนให้ดูด้วยนะครับ และภายในนะฮะที่มีดีไซน์นะครับ คอนโซลดีไซน์ใหม่นะครับ หน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัย สามก้านดีไซน์ใหม่นะครับ โอ้โห และหน้าจอหน้าปัดก็เป็นหน้าปัดแบบใหม่ด้วยนะครับ บอกเลยว่า แหม ให้มาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ จองก่อน สามสิบเอ็ด ตุลานะครับลดราคาลดอีก สองหมื่น นะ เป็น หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทกับสี Precious นะครับ ถ้าสี Precious นะครับ และสีเอ่อ Cement Grey แล้วก็ขาวมุกเนี่ยเพิ่ม หมื่น นะครับ อ่าถ้าใครสนใจนะครับ สอบถามเซลล์ปลั๊กได้เลยนะ นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับ สอบถามเซลล์ปลั๊กได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเกี่ยวกับตัวหน้าปัดนะครับ แล้วก็หน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดี